จะมาบอกพระดีๆ เขาดูกันยังไง นะ จริงๆแล้ว โยมจะรู้เองได้นะ เรื่องนี้มันไม่จำเป็นต้องบอก โยมจะรู้เองได้ถ้าโยมเข้าใจในศาสนาพุทธ นะเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าโยมเข้าใจแล้วโยมจะได้เข้าใจไงว่า พระพุทธเจ้าสอนอะไรแก่ภิกษุสาวก สอนอะไรกับพระ โยมก็จะเข้าใจ ว่าพระรูปไหนทำตาม พระธรรมคำสอน พระรูปไหน พระเหล่าใดไม่ทำตามพระธรรมคำสอนโยมก็จะพิจารณาเองได้เข้าใจไหม ไม่จำเป็นต้องบอกหรอก นะ เพราะว่าการที่ดูอย่างเงี้ยมันเป็นปัญหาอย่างที่พูดเมื่อเช้าเนี่ยเราจะใช้ความรู้สึกเราดูไม่ได้ แบบนั้นมันดูแบบโลกโลกใช้ความรู้สึกของเราดูคือ พระที่ดีก็คือพระที่กูชอบ อาจจะสร้างวัดสร้างวาเก่งเทศเก่งพูดเพราะหน้าตาดีหรืออะไรก็ไม่รู้ กูชอบอ่ะกูคิดว่า ดี นะ นั่นคือดูแบบโลกโลก ถ้าดูแบบทางธรรมเขาไม่ดูกันอย่างนั้น พระดีก็คือพระที่ทำตามพระธรรมคำสอนทำตามพระพุทธเจ้านั่นแหละนะ นะ ก็จะเห็นเอง จะรู้เอง <coughs> เพราะถ้างั้นโยมก็ไปเข้าใจผิดไปเข้าใจ ถ้าเข้าใจ ไม่เข้าใจในศาสนาพุทธไม่เข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้า โยมก็จะเข้าใจผิดๆโดยเอาความรู้สึกของตัวเองที่มองแบบทางโลกดูแบบโลกโลกอย่างที่อาตมาพูดให้ฟังทำไมต้องเน้นย้ำว่า โยมต้องไปศึกษา ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาในศาสนาพุทธของเราเนี่ยให้มันถ่องแท้ จะได้ไม่ต้องมาเสียใจเสื่อมศรัทธาอะไรที่เห็นกันในทุกวันเนี้ย ก็เพราะมันเป็นเพราะอะไร ก็เราดูพระไม่เป็น เราใช้ความรู้สึกของเราใช้ความชอบส่วนตัวของเราดู พระวัดไหนดัง วัดไหนดัง วัดไหนคนเข้าเยอะ มีอะไรก็ไม่รู้ให้ทำบุญเยอะมีตู้หยอดนั่นหยอดนี่มี อะไรพิธีกรรม อะไรมากมาย พระรูปนี้มันถอนของได้มัน สะเดาะเคราะห์ต่อดวงชะตาได้โอ้ยพระดี อย่างที่พูดให้ฟัง สร้างโบสถ์วิหารลานเจดีย์เจริญรุ่งเรืองพระดี นั่นเขาไม่เรียกว่า ความเจริญในวัตถุนั้นมันเป็นความเจริญแบบโลกโลกแบบทางโลกอย่างที่โยมมอง ทางธรรมเขาไม่ได้มองอย่างนั้น ความเจริญในศาสนาพุทธความเจริญ พระที่นำความเจริญสู่ศาสนาพุทธไม่ได้ว่าสร้างวิหารลานเจดีย์ให้มันสวยมันใหญ่มันโต แต่ต้อง นำพระธรรมคำสอนเนี่ยเผยแผ่ นี่แหละคือความเจริญในทางธรรม นะ เพราะฉะนั้นความเจริญ บอกว่าพระนักพัฒนาอย่างที่โยมอ่ะ วัดวาเจริญ มีอะไร กุฏิวิหารลานเจดีย์เจริญรุ่งเรืองมีรถทัวร์นักท่องเที่ยวเข้านักท่องเที่ยว ต่างชาติเข้า <laughs> อย่างนั้นมันเจริญแบบทางโลกทางธรรมมันจะเสื่อมเอาสิ เห็นไหมล่ะอาตมาก็เลยย้ำ แล้วก็ บอกเสมอ ไปศึกษาให้มันเข้าใจและเราจะเข้าใจทั้งหมดเราจะไม่ต้องมาเสียใจไม่ต้องมา เสื่อมศรัทธาอะไรโอ้เห็นแล้วมัน อาตมาไม่ได้ว่านะใครจะศรัทธาไม่ศรัทธาอาตมาไม่ได้สนใจ แต่อาตมามันทุเรศมันดูแล้ว มันอะไร รู้สึกสมเพชเวทนายังไงไม่รู้ เพราะความที่ไม่เข้าใจความยังไม่รู้ถ่องแท้คำสอนเลย แล้วก็ดูพระไม่เป็น คิดว่า พระทำอย่างนี้อย่างนี้แบบนี้ดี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 คือพระดี พอไปศรัทธา สุดท้ายกลับเป็นพระไม่ดีซะงั้นแล้วก็ต้องมาเสียใจอย่างนี้ และพระที่ทำตามพระพุทธเจ้าคืออะไร ก็ต้องไปดูว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรนะ ต้องไปดูว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไร สอนให้ละเลิกให้ลดละ ซึ่งกิเลส ใช่ไหม ยศถาบรรดาศักดิ์พระพุทธเจ้าเคยเป็นเจ้าชายมาก่อนท่านยังสละทิ้งมาเลย มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภ ไม่ได้สอนให้พระไปยึดอยู่ในตำแหน่ง มียศถาบรรดาศักดิ์เหมือนทุกวันนี้ มีสมณะ มียศมีสมณะอะไร สมณศักดิ์ นะซึ่ง แล้วโยมคิดว่าทำตามสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนไหมล่ะ แล้วก็ไขว่คว้าสมณศักดิ์กัน มีการซื้อยศซื้อตำแหน่งเหมือนกัน นะ จะมีไม่มีไม่รู้ แต่เขาว่างั้น นะ ไม่รู้นะตัวนี้ คือบอกว่ามีหรือไม่มีไม่รู้ แต่ได้ยินเขาว่าเขาพูดมา นะแต่ก็ไขว่คว้ากัน แข่งแย่งชิงดี อะไรอ่ะ แข่งขันกันไม่เห็นเหรอ อยากจะ มียศถาบรรดาศักดิ์อยากจะมีอะไร ซึ่งมันขัดกับคำสอนพระเจ้าและโยมคิดว่าดีไหมล่ะ ยิ่งพระรูปไหนเป็นพระผู้ใหญ่สมณศักดิ์สูงๆยิ่งไปศรัทธาเขา พระพุทธเจ้าสอนให้ลดละกิเลสใช่ไหมโลภโกรธหลงหรือว่าจะเป็นเรื่องเงินก็เหมือนกัน ไม่ให้ยุ่ง ไม่ให้ยุ่งวุ่นวาย นะ แต่ก็อยากได้อยากมั่งอยากมีกันวัดใหญ่ๆ โตๆรวยๆดังๆโยมคิดว่าดีแล้วก็แห่กันเข้าไป เขารวยอยู่แล้ว ก็ยิ่งไปเอาเงินไปทับไปถมกันเข้าไปแห่กันไปศรัทธากันเข้า อย่างที่พูดมาเมื่อวานเนี่ยเพราะตัวเองคิดว่าเป็นพระดี นี่คือพระดีในความคิดของโยม นะ เพราะโยมเพราะอะไรอ่ะโยมดูพระดีไม่เป็น และจะมาเรียกร้องหาพระดี เราจะไปหาพระดีที่ไหน พระดีๆยังมีอยู่เยอะอย่างที่เมื่อเช้าพูดให้ฟัง ได้ดูกันเป็นหรือเปล่าพระดีเป็นยังไงเพราะมันดูพระดีไม่เป็น สุดท้ายก็กลายเป็นอะไร <laughs> นะเพราะฉะนั้นโยมคิดว่าพระดีๆจะไปอยู่ไหมล่ะ วัดที่วุ่นวาย มีกิเลสทับถมอยู่นั้น มีลาภสักการะเยอะๆมียศมีตำแหน่งมีสมณศักดิ์ ให้โยมสังเกตดูสิพระดีๆครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูอาจารย์หลายๆท่าน ตำแหน่งท่านไม่รับ ท่านไม่รับตำแหน่งใดๆเลย นะ ท่านไม่ยอมรับตำแหน่งมีนะ แต่โยมไม่ไปดูและท่านอยู่ยังไงล่ะ พ่อแม่อาจารย์ที่ท่านไม่รับสมณศักดิ์ไม่รับยศไม่รับอะไรเนี่ย ไปดูการเป็นอยู่ของท่านสินะ เพราะฉะนั้นวัดไหนลาภสักการะเยอะๆเงินทองเยอะๆกิเลสเยอะๆท่านจะไม่อยู่ นะ ท่านจะเดินตามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกว่าไงไปอยู่เถิดในที่สงบสงัด หลีกเล้นวิเวก สมัยพุทธกาลก็หนีเข้าป่ากันไม่ใช่เหรอ ไม่ได้ว่ามายกตนตัวเองอยู่ป่าแล้วจะไป ว่าคนอยู่เมือง ไม่ดีนะไม่ใช่ว่า วัดในเมืองหรือวัดรวยๆหรือพระ ผู้ใหญ่ที่ท่านมีสมณศักดิ์สูงๆ จะเป็นพระไม่ดีไม่ได้บอกอย่างนั้นไม่ได้ว่าอย่างนั้นนะ ก็มีดีส่วนมากก็ดีๆทั้งนั้นแหละไม่มีไม่ดีไม่มีไม่เยอะหรอก นะแต่โยมไปจุดใต้ตำตอสิก็เลยมานั่งเสียจงเสียใจกันนะ <coughs> ท่านก็หนีความวุ่นวายหนีไปอยู่ในที่สงบสงัดในที่หลีกเล้นไปอยู่อย่างสมถะอยู่อย่างสันโดษอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นโยม เนี่ยที่ท่านอยู่จะเป็นอย่างเงี้ย อาตมาบอกแค่นี้พระดีๆท่านก็จะหนีเขาอย่างนี้เพราะฉะนั้นพระดีๆจะไม่ไปอยู่หรอกที่ วุ่นวาย จะไม่อยากได้ยศถาตำแหน่งอะไรหรอก นะ แต่สิ่งที่โยมมักจะไปทำบุญกันมักจะไปศรัทธากัน ไปศรัทธาวัดดังๆรวยๆพระที่มีสมณศักดิ์สูงๆใช่ไหมล่ะ ก็ต้องยอมรับตามสภาพ เพราะโยมดูไม่เป็นเพราะอะไรมันก็ต้องย้อนมาโยมไม่เข้าใจในคำสอนพระเจ้าไม่เข้าใจในศาสนาพุทธ อาตมาก็เลยบอกว่าไปศึกษาศาสนาพุทธเยอะๆและโยมจะเข้าใจเองและจะดูออกว่าพระรูปไหนทำตามพระพุทธเจ้าไม่ทำตามพระพุทธเจ้า พระที่ดีก็คือพระที่ทำตามพระพุทธเจ้า ทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้า คือจังลูกเสื้อฟังพ่อฟังแม่ พระสงฆ์ก็เหมือนกับเป็นลูกพระพุทธเจ้า ลูกบ่เชื่อคำพ่อคำแม่ผีแก่เขาหมอละหก พระที่ไม่ทำตามพระพุทธเจ้าโยมคิดว่าดีไหมล่ะ นะ พระพุทธเจ้าที่ท่านออกบวช แล้วก็สอนให้เราโอ้ยยง แล้วก็ที่บวชกัน ตามพระพุทธเจ้าเนี่ยบวชมาเพื่อสะสางออกสะสางไม่ได้บวชมาเพื่อสะสม ไม่ได้บวชเพื่อมาหาเงินไม่ได้บวชเพื่อมาโหยหาลาภสักการะมาโหยหายศถาบรรดาศักดิ์สมณศักดิ์ แต่ทุกวันนี้มันเหมือนมันกลับกันใช่ไหมและโยมก็ไปศรัทธาแบบนั้นด้วยนะพระอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นพระที่ดีๆนี่ส่วนมากพระธรรมดาธรรมดาเรานี่แหละ พูดง่ายๆนะ ไม่ใช่ว่าพระที่มีสมณศักดิ์ท่านไม่ดีนะดีดีส่วนมากท่านก็ดีๆนะ ถ้าพระพุทธเจ้าท่านต้องการแบบนั้นบวชมาเพื่อจะมามีลาภสักการะมามี เงินทอง ท่านให้เสด็จพ่อท่านเนี่ย พระเจ้าสุทโธทนะเนี่ย สร้างก็ได้สร้างวัดหลวงติดกับ ปราสาทกรุงกบิลพัสอ่ะ แต่ก็ตั้งเป็นวัดหลวงไปเลยสมัยพุทธกาลก็ไม่มีวัดหลวงวัดราชวัดอะไรก็ไม่มี นะ เพราะนั้นแล้วคิดว่าทำตามพระพุทธเจ้าหรือเปล่าอันนี้ก็พูดตาม เนื้อแท้เรื่องจริงนะ แล้วก็วัดใหญ่วัดโต ดัง ก็แห่แหนกันเข้าไป ไปทอดกฐินทีเป็น30-40 ล้าน100 ล้าน นู่นน่ะ แล้วก็ มาเสียใจเวลามีข่าวฉาว เพราะอะไรเพราะเราไม่เข้าใจไงมันก็ย้อนมาคำนี้เราไม่เข้าใจในศาสนาของตัวเองจริงๆเลยเพราะอาตมาก็เลยบอกว่าให้โยมไปศึกษาเอา มันศึกษาด้วยตัวเองมาดูเอาเถิด แล้วจะรู้เอง เชื่อไม่เชื่อนั้น ไม่ได้สอนให้เชื่อ ไม่ได้พูดมาให้เชื่อ พระพุทธเจ้าไม่ได้ให้เชื่ออะไรง่ายๆ มาดูเอาเอง คิดว่าโอเคก็เชื่อ ไม่โอเคก็ไม่ต้องเชื่อ ศึกษาเองมันจะเข้าใจเองไง เพราะฉะนั้นถ้าพระที่เทศน์นี่ บางคนก็ฟังเข้าใจ บางคนฟังไม่เข้าใจหรอก นะ เพราะว่าระดับสติปัญญาก็เหมือนกับบัวสีเหลา โอ้ย ลมดัน ที่แรกว่าจะมาพูดสั้นๆนะเนี่ย เอาอีกแล้ว พูดยาวอีกแล้ว นะ <coughs> นะ พระพุทธเจ้า ศึกษาพุทธประวัติ พระพุทธเจ้า อะไรอ่ะ ทำตัวยังไงอ่ะ ก็จะประมาณนั้นอ่ะ สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าดำเนินชีวิตยังไง เหล่าภิกษุสาวกเจริญรอยตามพระพุทธเจ้ายังไงในสมัยพุทธกาล ก็เอาสมัยนี้เปรียบเทียบว่ายังหลงเหลือเหล่าภิกษุเหล่าใดที่ยังมีอะไรอ่ะ ปฏิปทา มีการดำเนินชีวิต มีการใช้ชีวิต มีจริยวัตร เสขียวัตร มีอะไรเนี่ย คล้ายคลึงที่สุด เอาให้มันที่สุด เพราะว่ามันก็เป็นไปตามยุคตามสมัย ตามรอยปฏิปทา ตามรอยพระพุทธเจ้าที่มาคิด โอ้ย ยุงก็เยอะเว้ยโยมเว้ย ฝนตก มืดแล้วด้วย มาพูดให้ฟัง ถ้าเราเข้าใจในคำสอนพระพุทธเจ้า เราจะไม่เสียใจ เราจะไม่เสื่อมศรัทธาเลย เราเสื่อมศรัทธาเพราะความไม่รู้ เพราะเราไม่รู้ เราไม่เข้าใจ เราก็เสื่อมศรัทธาไป และมันก็พลาดโอกาสที่ตัวเองจะได้ทำบุญ ได้สร้างกุศล ได้มีปัญญา เสียชาติเกิด ที่มาเป็นชาวพุทธนะ นะ ตัดหนทางที่จะตัดเส้นทางแห่งกุศลของตนเองทิ้ง นะ โอ้ย ยุง เอาแค่นี้แหละ สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร มืดแล้ว